กลับมากับรายการพิเศษนะครับเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมใต้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวเราคงต้องติดตามข่าวสารกันต่อเนื่องนะครับว่าในพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างเนี่ยสถานการณ์จะเป็นยังไงกันต่อนะครับรวมถึงรายงานจากในพื้นที่ด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนของสถานีที่เราออกอากาศกันตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่สุราษฎร์ธานีครับเป็นศูนย์กลางในการประสานข้อมูลต่างๆกันเราก็จะได้มาพูดคุยกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วรายการก็ติดตามกันทั้งพื้นที่ตอนบนเองที่สถานการณ์อาจจะดูคลี่คลายมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อยู่กับท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับหัวหน้าสงบสโตนนะครับสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทางท่าน
สวัสดีค่ะ
ผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับครับ
อืมค่ะ
ครับ
ตอนนี้พูดถึงสุราษฎร์ธานีของเราเนี่ยอาจจะเจอช่วงในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่อยค่ะแต่ว่าเมื่อคืนนี้ค่ะหัวหน้าฝนตกลงมาอีกแล้วค่ะให้หัวหน้าเล่าถึงภาพรวมของสถานการณ์ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราว่าตอนนี้และต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีเราเองนะครับก็เราเจอฝนมาตั้งแต่ช่วงวันที่สิบเจ็ดนะครับช่วงวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ ยี่สิบเนี่ยเราเจอฝนเข้ามาในพื้นที่ฝนเนี่ยตั้งแต่ไล่ตั้งแต่โซนด้านบนท่าชนะลงมาท่าชนะชัยยามาท่าฉางแล้วก็วิภาวดีนะครับในในโซนนั้นเนี่ยช่วงสิบเจ็ดถึงยี่สิบเนี่ยเราเจอเจอตกหนักมากนะครับในแล้วก็ทำให้เกิดสถานการณ์ช่วงแรกเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ท่าชนะชัยยาท่าฉางโซนนั้นเนี่ยก็น้ำท่วมนะครับก็ สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับก็ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเองนะครับก็สิบสองอำเภอนะครับที่ที่มีสถานการณ์เกิดขึ้นในช่วงว่วงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ก็ในสิบสองอำเภอเนี่ยก็ห้าสิบสี่ตำบลสี่ร้อยสามสิบหกหมู่บ้านนะครับที่เป็นพื้นที่ น้ำท่วมนะครับแล้วก็ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยได้ประกาศเขตเป็นเขตพื้นที่ ประสบสาภัยแล้วก็เขตให้การช่วยเหลือไปทั้งห้าสิบสี่ตำบลแล้วนะครับที่ที่ประสบภัยส่วนในเรื่องของสถานการณ์ณปัจจุบันนี้จริงๆเนี่ยในสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยเรายังมีสถานการณ์ที่ยังมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มแล้วก็พื้นที่ท้ายน้ำที่เราเจอน้ำทะเลหนุนไว้เนี่ยน้ำไม่สามารถระบายลง ทะเลได้โดยธรรมชาติเนี่ยก็ในพื้นที่สี่อำเภอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ในพื้นที่ของอำเภอท่าฉางอำเภอกาญจนดิษฐ์แล้วก็อำเภอเคียนซาแล้วก็อำเภอพระแสงอำเภอเคียนซาอำเภอพระแสงเนี่ยเป็นน้ำที่เรารับมาจาก นครศรีธรรมราชนะครับน้ำที่มา
ค่ะ
ทางแม่น้ำตาปีนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีสถานการณ์น้ำแม่น้ำตาปีเนี่ยมาถึงก้อนแรกตั้งแต่วันเสาร์นะครับวันวันที่ยี่สิบสองนะครับก้อนแรกแล้วก็ก้อนที่สองก็มาถึงเมื่อวันอาทิตย์แต่ในสถานการณ์น้ำจากแม่น้ำตาปีที่ลงมาที่พระแสงมาเคียนซาอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้เอ่อล้นตลิ่งมากนะครับเป็นเอ่อล้นในเรื่องของพื้นที่ลุ่มต่ำเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำแนวตลิ่งนะครับไม่
อืม ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ สูงกว่าตลิ่งโดยปกตินะครับเพราะว่า
อืม
น้ำมาจากนครเนี่ยท่วมมาจากนครก็จริงแต่พอมาถึงในสุราษฎร์เนี่ยคลองในสุราษฎร์เนี่ยกว้างกว่าแม่น้ำตา
อืม
อืม
ปีในสุราษฎร์เนี่ยกว้างกว่าก็เลยทำให้ระดับน้ำเนี่ยก็ไม่ไม่สูงมากนักนั่นคือตัวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สุราษฎร์ในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือสถานการณ์ณวันนี้นะครับสถานการณ์ณ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยสุราษฎร์ธานีเองเราก็มีการแจ้งเตือนตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยเราก็ถือว่ามีฝนกลับเข้ามาในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เมื่อคืนเนี่ยคืนวันที่ยี่สิบสี่นะเมื่อคืน
ค่ะ
ครับ
เมื่อคืนคืนที่ยี่สิบสี่ก็อยู่ในสถานการณ์ที่เราได้ประเมินไว้แล้วว่ามีฝนเข้าในพื้นที่แน่แล้วก็
อืม
มีฝนตกค่อนข้างจะหนักในในบางพื้นที่ก็เมื่อคืนเนี่ยถ้าใครติดตามมาตั้งแต่ประมาณสักตีสองนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ตีสองมาจนถึงประมาณสักเกือบเกือบเช้านะครับก็ฝนเนี่ยก็ตกค่อนข้างหนักในหลายพื้นที่ก็ในพื้นที่เองเนี่ยที่รับรายงานข้อมูลเข้ามาก็เมื่อคืนเนี่ยตอนสักประมาณตีสี่เนี่ยน้ำที่บริเวณซอยโกเตงที่บริเวณบกสนะครับ
อืม
ค่ะ
ด้านหน้าบกสเนี่ยก็มีน้ำขึ้นนะครับน้ำขึ้นเล็กน้อยแต่รถก็ยังสามารถผ่านได้แล้วก็ตอนเช้า
อืม
ครับ
นี้ที่เช็คก็ รถยังผ่านได้ปกติอยู่ครับแต่ต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้ไม่ว่าเส้นทางไหนนะครับน้ำที่ลงมาเนี่ยอาจจะมาเอ่อล้นตามที่ลุ่มข้างถนนอะไรต่างๆอาจจะเอ่อ
อืม
อืม
ล้นผิวจราจรอะไรได้บ้างเนี่ยก็ต้องสัญจรไปมาด้วยความระมัดระวังกันครับผมครับ
อืม
ครับผมแสดงว่าหลักๆก็น่าจะเป็นริมริมน้ำสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีการเอ่อล้นขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่า
ครับครับ ครับ
จะสังเกตว่าเนี่ยวันนี้ฝนก็ตกอีกแล้วนะครับ
ครับ
เมื่อวานคุยกับผอกรมเอ่อผอทางอุตุนิยมวิทยาบอกว่ามันเป็นลูกเหวี่ยง
ครับ
ขึ้นมา
ครับ
ที่สุราษฎร์สักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้สภาพอากาศหลังจากนี้ครับวันนี้ไปเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
ครับ ที่คุยกับตอนเช้าเนี่ยนั่งรถมาก็โทรคุยกับทางท่านผอ.อุตุนะครับว่า
ครับ
สภาพอากาศในสุราษฎร์ธานีเองเราเนี่ยหลังจากวันที่ยี่สิบห้าไปแล้วเนี่ยก็ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดไปเนี่ยก็อากาศหนาวที่กดลงมาเนี่ยกดลงกดให้ฝนลงมาอยู่ทางใต้เนี่ยก็จะลอยตัวขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยฝนก็อาจจะให้ให้ขยายตัวมามาถึงสุราษฎร์มากขึ้นนะครับในในส่วนนี้ก็ก็ต้องติดตามสถานการณ์กันแบบต่อเนื่องนะครับแบบต่อเนื่องเพราะว่า
ค่ะ อืม อืม อืม
เราต้องยอมรับในสภาพว่าปัจจุบันนี้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเนี่ยที่มันแปรปรวนค่อนข้างสูงนะครับการ
อืม ครับ
ค่ะ
แปรปรวนเราไม่คิดว่าเส้นไอไออากาศเย็นเนี่ยจะลงมาถึงชุมพรลงมาถึงเขต
อืม
อืม
เขตชุมพรใช่ไหมครับก็อาจจะไม่แน่นะครับต่อไปสุราษฎร์อาจจะอาจจะได้เจออากาศเย็นอากาศ
เหมือนหน้าหนาวใช่ไหมครับ
ที่ลดลง
ค่ะ
ครับผมครับ
อันนี้ถามอีกนิดนึงค่ะว่าพออากาศหนาวเย็นมันลอยตัวขึ้นมาแล้วมันกระจายกระจายเหมือนที่ท่านบอกเนี่ยค่ะทางภาคใต้ตอนล่างที่หนักอยู่ตอนนี้จะเบาบางลงด้วยไหมคะ
ก็ถ้าเราเราลองเทียบดูว่าถ้าถ้ามันบีบไอ้แคบเนี่ยความแน่นมันก็จะมากขึ้นแต่ถ้าพอเราเปิดไอ้ช่องมันกว้างขึ้นเนี่ย
อื ม
การกระจายตัวของฝนเนี่ยก็ก็มันจะจะจะดีขึ้นครับผมก็
ก็อาจจะดีขึ้นใช่ไหมคะ อืมไม่กระจุกตัวอยู่นะกระจายออกไป
ก็ ไม่กระจุกตัวอยู่ใช่ใช่ครับผมครับ
อืมค่ะ
คือเหมือนตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูการพยากรณ์อากาศเนี่ยคิดว่าน่าจะคลี่คลายเพียงแต่ว่าอย่างที่ท่านหัวหน้าบอกว่าปีนี้เราเจอปรากฏการณ์ลานีญาด้วย
อืม
ใช่ครับ
ที่มันทำให้อากาศมันคาดว่า
ครับ
จะเป็นแบบนี้จะดีขึ้นเลยเนี่ยแล้วบางทีมันก็แปรปรวนต่อเนื่อง
ครับ ครับ
ทำให้เกิดสถานการณ์อย่างที่เราเจอกันอยู่ตอนนี้
ครับ ก็ในลักษณะนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปสุราษฎร์ในช่วงประมาณสักพฤษภาใช่ไหมครับช่วงช่วงพฤษภาปลายพฤษภาเนี่ยที่บริเวณสี่แยกบางใหญ่ของสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยที่
ครับ
แบบเรนบอมลักษณะเป็นเรนบอมแบบ
อ่าค่ะ
อืม
จบที่ตกที่เดียวเนี่ยสองชั่วโมงเป็นร้อยมิลเนี่ยลักษณะ
ครับ
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยก็ไอ้ที่โซนทางใต้เนี่ยก็จะเจอแบบนั้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเกิด
อืมบ่อย
อ๋อ
เจอเรื่อยๆ
ขึ้นใช่ไหมครับ
ครับถ้าใครจำได้วันนั้นเนี่ยตกบางใหญ่ในน้ำท่วมแต่แต่
คือแช่อยู่ตรงนั้นเหมือนเปิดก๊อกเลยหัวหน้า
เหมือนเปิดก๊อกลงแล้วก็ไปพอเราข้ามไปขี่ไปสักประมาณสองกิโลโซนบางกุ้งเนี่ยไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
ฝนด้วยซ้ำ
อืม
ครับผมก็ก็ก็จะเราก็จะเจอลักษณะการแปรปรวนของสภาพอากาศแบบนั้นเนี่ย
อืม
อืม
มากขึ้นในเรื่องของการ
อืม
ครับ
เตรียมพร้อมการเฝ้าระวังเนี่ยการติดตามต้องต้องต้องเรียวตามมากขึ้นครับผม
อืม แสดงว่าเหมือนที่หาดใหญ่เจออยู่ตอนนี้ก็เป็นเรนบอมเหมือนกัน
ครับลูกแรกลูกแรกเนี่ยเป็นฝนตกหนักในพื้นที่แล้วก็ รอบสองเนี่ยที่มาเมื่อคืนเนี่ยที่มาถึงเมื่อวานตอนเย็นแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยเป็นน้ำที่มาจากฝั่งโซนด้านเหนือที่เข้ามาสมทบครับผมก็ก็มันจะเป็นสองลักษณะก็เลยทำให้สถานการณ์ที่หาดใหญ่ตอนนี้ก็คือเป็น
อืม ครับ
อืม
สถานการณ์รุนแรงมากขึ้นกว่าปกติ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้เรามีการประกาศแจ้งเตือนเรื่องของสภาพอากาศจนถึงวันที่เท่าไหร่คะวันนี้
เอ่อ ฉบับล่าสุดเนี่ยแจ้งเตือนจนถึงวันนี้ครับวันที่ยี่สิบห้านะครับ
ค่ะ อ๋อวันนี้
อืมครับ
แต่ในในเรื่องของการติดตามสภาพอากาศเนี่ยถ้ามีการแปรปรวนยังไงเนี่ยเราก็จะออกแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับ
อืม อืม
ในเรื่องของการแจ้งเตือนในเรื่องของการเตรียมพร้อมในการเฝ้าระวังในในประเด็นนี้แต่ถ้าในเรื่องของที่
ค่ะ
จะทวีความรุนแรงขึ้นหรือว่าในเรื่องของหน่วยต่างๆติดตามสถานการณ์แล้วก็อาจจะที่ความรุนแรงมากขึ้นเนี่ยเราก็จะใช้ทางประสานกับทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับในเรื่องของการแจ้งผ่าน
ค่ะ
cell broadcast ที่
อืม
เข้ามือถือของพวกเราทุกคนเนี่ยอย่างในรอบที่ผ่านมาสุราษฎร์เนี่ยที่ไชยาเนี่ยเราก็มีแจ้ง
ค่ะ
cell broadcast มีเข้ามือถือของพี่น้องประชาชนไปนะครับเราทั้งไชยาทั้งที่
ค่ะ
ของท่าชนะเนี่ยก็ก็มีการแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบอันนั้นคือถ้า
อืมครับ
ให้ให้พี่น้องประชาชนตระหนักแล้วก็ติดตามนี่ว่าถ้าถ้ามีการแจ้งเข้ามือถือเนี่ยถือว่าภัยใกล้เข้ามาแล้วนะครับไม่ได้เป็นการแจ้งเตือนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่อง
อืม
อืม
ของการติดตามเฝ้าระวังอย่างเดียวแล้วนะนะครับ
อืม อันนี้แหละ
อืม
ครับ
ค่ะอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ว่าบางทีอ่ะพอบางคนบอกว่าได้รับการแจ้งเตือนก็น้ำท่วมแล้วอ่ะ
ครับ
อืม
เออ
ก็ถ้าถ้าเราเราจะเป็นเห็นว่าเรามีรูปแบบการแจ้งเตือนเนี่ยในสองลักษณะ
ค่ะ
ครับ
คือแจ้งให้ทุกคนเนี่ยเตรียมพร้อมเฝ้าระวังก็คือเหมือนที่เราออกไปยิบช่วงยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเนี่ยเป็นของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ออกประกาศแจ้งเตือนไปให้ทุกคนติดตามสถานการณ์ให้ทุกคนเฝ้าระวังนะครับ
ครับ อืม
อืม
แต่ถ้า cell broadcast เข้ามาในมือถือแล้วเนี่ยท่านต้องอ่านดูว่า มันใกล้แล้วต้องอพยพ
อ่าอันนั้นคือ
อืม
ต้องอพยพต้องฉุกเฉินต้องอพยพต้องออกจากพื้นที่ต้องดำเนินการยังไงต้องต้องไป
ฉุกเฉินแล้วฉุกเฉินแล้ว อืม
อืม
ไปตามไปตามที่ซักซ้อมกันไว้ในชุมชนลักษณะนี้ครับ
ครับผม แสดงว่ามันมี step อยู่ในการแจ้งเตือน
อืม
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าในพื้นที่ไหนที่มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วเขาก็จะมี step ในการอ่าอพยพการเคลื่อนย้าย
ครับครับ
อืม
ใช่ใช่ครับ
ต่างๆที่อาจจะได้มีการซักซ้อมมาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ก็โดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะในเรื่องของการปฏิบัติการในลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นแผนของชุมชนหรือว่าแผน
ครับผม
ค่ะ
ของท้องถิ่นที่ ถ้าถ้ารู้ว่ามีการแจ้งเตือนแล้วเนี่ยในรอบแรกเนี่ยในเรื่องของพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องต้องตระหนักรู้แล้วว่า
อืม
ต้องติดตามสถานการณ์นะพอการติดตามสถานการณ์แล้วก็พอมาอีกครั้งหนึ่งถ้ามี cell broadcast เข้าเนี่ยตรงนี้นะต้องปฏิบัติตามเนี่ย
อืมก็เชื่อว่าจากเหตุการณ์นี้หลายๆคนก็มีการตื่นตัวกันมากขึ้นมีการติดตามกันมากขึ้นนั่นเองอะนะคะ
ครับผม ครับผมครับ
อืมอาจจะต้องประเมินสถานการณ์ให้ให้ดูรุนแรงไว้ก่อนไหมครับเวลา cell broadcast มาเหมือนอย่างเงี้ยมันจะได้แบบ
เออ
คนอาจจะได้ไม่นิ่งนอนใจแล้วก็รีบอพยพออกมาตั้งแต่
อืม
อัน
เนิ่น
อันอันนี้เนี่ยผมว่าเป็นเป็นโจทย์ของพวกเราในเรื่องของการสื่อสารกับประชาชนว่า
ๆครับ
ถ้า มาถึงขั้นที่แจ้ง cell broadcast แล้วเนี่ย
อืม
พี่น้องประชาชนต้องปฏิบัติตัวยังไงนะทีนี้
อืม
อืม
ต้องต้องต้องปฏิบัติตามที่ซักซ้อมกันไว้ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำและว่าต้องเอ่อออกต้องออกจากพื้นที่ไหมต้องทำยังไงไหม
ค่ะ อืม
ต้องจัดการตัวเองยังไงไหมอันอันนี้ต้องเราเป็นผมว่าเป็นเป็นหน้าที่ของพวกเรา
อืม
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 ทุกคนที่จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็สร้างความองค์ความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับเพราะว่าอาจจะ
ค่ะ อืม
cell broadcast จะเป็นเรื่องใหม่เข้ามาในโทรศัพท์อ่านเสร็จก็บางคนก็คิดว่ายังเหมือนแจ้งเตือนทั่วไป
อืมอืม
อืม
ปกติ
อืม
อืมอืมครับ
ใช่ไหมครับ แต่ณปัจจุบันนี้ผมว่าเป็นพวกเราต้องต้องสร้าง ไปอีกขั้นหนึ่ง เมื่อมีอุปกรณ์แล้วมีเครื่องมือแล้วเนี่ยไปถึงพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยทำไงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ได้ตระหนักว่าเรื่องนี้มันสำคัญแล้วนะถ้าถ้าถ้าเข้ามาถึงขั้น
อืม อืม อืม
อืมครับ
นี้แล้ว ไม่เหมือนกับที่เราส่งเป็น
ใช่
paper ไปเป็นอ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
อันนั้นแจ้งเตือนกว้างๆใช่ไหมคะ
ข้อความไป อันนี้เป็นการแจ้งเตือนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่า
อืม
มันอาจจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้นะให้ทุกคนเนี่ยติดตามสถานการณ์นะให้ทุกคน
อืม
อืม
เตรียมความพร้อมนะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไปถ้าไปถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ยทุกคนต้องปฏิบัติตามนะครับ
อืม อันนี้คือต้องทำความเข้าใจเพราะว่าบางคนได้รับข้อความจาก
อืม
cell broadcast ไปเนี่ยค่ะเข้าใจว่าเป็นการเตือนกว้างๆที่เตือนทุกคนเลยแต่จริงๆอ่ะมันเจาะจงไปแล้วใน
อืม
ใช่เจาะจงไปแล้วครับ
พื้นที่แล้วบอกด้วยว่าจะต้องทำอย่างไรในพื้นที่นั้นจะเจออะไรในข้างหน้านี้
อืม อืม
เออ
ก็ก็ลักษณะการเจาะจงที่เราแจ้งไปเนี่ยในเหมือนในสุราษฎร์เนี่ยรอบแรกเนี่ยเราแจ้งที่ท่าชนะ นะครับที่ท่าชนะก็เราแจ้งเฉพาะอำเภอท่าชนะไปเลย พอรอบสองเนี่ยที่เราแจ้งที่อำเภอไชยาเนี่ยเราก็เฉพาะเจาะจงเฉพาะในพื้นที่อำเภอไชยานะครับ
อืม อืม
อืม
เพราะตัว cell broadcast เนี่ยเราสามารถ บล็อกพื้นที่เป็นพื้นที่อำเภอเป็น อำเภอหรือว่าอาจจะมีเล็ดลอดออกไปอำเภอข้างเคียงได้เพราะเราใช้ตัวเสาสัญญาณโทรศัพท์เป็นตัวตั้งในพื้นที่อำเภอนั้นแล้ว
อืม
อืม
ก็แจ้งเข้าในเฉพาะเสาสัญญาณโทรศัพท์นะ
ครับ
อืม
ในพื้นที่นั้นอย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าแจ้งสมมติว่าที่ที่เราแจ้งผ่านมาเราแจ้ง ไชยาเนี่ย รอบนอกเนี่ยไม่รู้นะครับไม่ไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนในไชยาเท่านั้นที่จะต้องปฏิบัติตามที่เราแจ้งไป
อืม คือเราเฉพาะเจาะจงในพื้นที่ลง
เฉพาะเจาะจงไปได้เลย
อืมอืม
ไปแล้ว
ครับผมครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้มีพี่น้องใต้บนหลายคนเลยค่ะที่กังวลว่าเอ๊ะพอฝนตกอย่างเงี้ยเราจะจะหนักเหมือนใต้ล่างไหมคะ
เออของเราเนี่ยผมว่าในในตัวสถานการณ์เนี่ยถ้าสถานการณ์มันเอ่ออากาศหนาวไม่ลงมากดเรามาเยอะเนี่ย
อืม อืม
ก็ในสถานการณ์เนี่ยเราก็อาจจะเหมือนสุราษฎร์เนี่ยก็สุราษฎร์โซนสุราษฎร์โซนนครเนี่ยก็เป็นฝนที่เราหนักในช่วงฤดูมรสุมอยู่แล้วฤดูฝนอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ปกติแต่ที่ต้องน่าติดตามอีกตัวผมมองว่าในสุราษฎร์ในบ้านเราเองเนี่ย ฝนลากยาวมาเป็นอาทิตย์เนี่ยตกมาต่อเนื่องเนี่ยแล้วก็พอฝนไม่แรงก็จริงแต่ยังมีตกต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยถ้าอาทิตย์หน้าเนี่ยถ้ามีฝนตกหนักมาเนี่ยในเรื่องของตัวพื้นที่ที่ในเรื่องของดินสไลด์อะไรต่างๆในพื้นที่ในส่วนนี้เนี่ยเพราะตอนนี้เนี่ยผมว่าในพื้นที่ที่ฝนตกมาต่อเนื่องอาทิตย์เนี่ยน่าจะดินเนี่ยอุ้มน้ำเต็มที่แล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการซึมน้ำต่างๆการรับน้ำลงไปในสู่พื้นดินเนี่ยมันเริ่มน้อยแล้วครับผมก็ก็ต้องติดตามในเรื่องของตัวเรื่องของดินโคลนถล่มเรื่องของดินสไลด์ต่างๆเรื่องของตลิ่งข้างบ้านที่มันมีความลาดชันสูงอะไรต่างๆเนี่ยน้ำกัดเซาะอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็ก็ต้องต้องอาจจะมีสถานการณ์พวกนี้เพิ่มเติมเข้ามาในพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อืมครับผมอ่าในส่วนของสุราษฎร์ธานีสรุปในส่วนของพื้นที่ ไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยในส่วนของการฟื้นฟูเยียวยาเราอยู่ในขั้นตอนที่เริ่มต้นไปแล้วถูกต้องไหมครับหัวหน้า
ครับ ในเรื่องของการฟื้นฟูในเยียวยาเนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ท่านเนี่ยได้สั่งการให้ทั้งสิบสองอำเภอนะครับที่ที่เป็นพื้นที่ประสบภัยเนี่ยเรื่องแรกเนี่ยในเรื่องของการเยียวยาพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการสำรวจข้อมูลในเรื่องของถ้าพูดบ้านๆเราเนี่ยก็คือเงิน
ครับ
เก้าพัน เนี่ยจะได้เมื่อไรกันใช่ไหม
อืมอืมค่ะ
อืมครับ
ในส่วนนี้เนี่ยก็ก็มีสอบถามกันเยอะนะครับ ก็ณปัจจุบันนี้เนี่ยในสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยก็ทุกท้องถิ่นที่อยู่ในเป็นในพื้นที่ประสบภัยเนี่ยก็เปิดรับทั้งในเรื่องของการ ยื่นคำขอทางออนไลน์แล้วก็ในเรื่องของการให้พี่น้องเนี่ยเข้ามายื่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการวางแผนกับทางอำเภอกับทางท้องถิ่นเนี่ยที่จะลงไปดำเนินการตามขั้นตอนในในส่วนนี้เนี่ยก็ก็มีก็มีการดำเนินการ เริ่มแล้วตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยที่เมื่อวานเนี่ยผมก็ลงไปที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ
ค่ะ
ไปก็ไปพูดคุยแล้วก็อธิบายทำความเข้าใจกับทั้งท้องถิ่นท้องที่ทั้งผู้ปฏิบัติงานต่างๆเนี่ยเพื่อให้พี่น้องเนี่ยได้ได้เขาเรียกว่าได้ได้รับสิทธิ์อย่างเต็มที่นะครับในตามมาตรการที่ตามมติครม.ที่ทางคณะรัฐมนตรีออกมานะครับในส่วนนั้น
อืม ค่ะ
ก็ถ้าถามวันนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยก็ไปประสานกับทางท้องถิ่นได้เลยในเรื่องของการยื่นเอกสารในเรื่องของการขอรับในเรื่องของการชดเชยแต่ในแผนการปฏิบัติเนี่ยก็ พอณปัจจุบันนี้เนี่ยทางอำเภอทางท้องถิ่นเนี่ยก็พอเซตระบบเสร็จเนี่ยก็จะ คนที่ไม่สามารถมาดำเนินการได้ด้วยตนเองเนี่ยก็จะ
อืม
ทางพื้นที่เนี่ยก็จะลงไปหาพี่น้องประชาชนเองนะครับก็ในส่วนนี้ในเรื่องของการเยียวยานะครับก็เริ่มแล้วนะ
อืม
อืม
ครับในส่วนของกระบวนการถ้าเข้าสู่กระบวนการแล้วเนี่ยมันมีไทม์ไลน์อยู่ชัดเจนแล้วว่า
ครับ
อืม
ใครทำงานได้กี่วันทำงานได้กี่วันมันถ้ามาถึงจังหวัดแล้วเนี่ยจังหวัดก็มีเวลาสองวันที่จะต้องดำเนินการในส่วนนั้น
อืม
ส่วนในเรื่องของการฟื้นฟูด้านโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ยก็ถนนที่จะยาที่ถูกตัดขาดเนี่ยก็เบื้องต้นก็ซ่อมให้ให้ให้เดิน
อืม
ค่ะ
ทางได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ สาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยท่านผู้ว่าก็กำชับหน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้พี่น้องประชาชนกลับมาได้ใช้ชีวิตปกติได้เร็วที่สุดครับผมครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ในช่วงท้ายนี้นะคะก็คงจะให้ท่านหัวหน้าค่ะได้ฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนนะคะรวมไปถึงว่าถ้าเราเจออุทกภัยแบบนี้ค่ะสามารถขอความช่วยเหลือติดต่อที่ไหนได้บ้างค่ะ
อืม
ครับก็ถ้าในช่วงนี้เนี่ยต้องฝากพี่น้องประชาชนว่าต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าสถานการณ์เนี่ย เข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยในของรูปแบบเนี่ยก็ไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลข่าวสารที่ทางราชการแจ้งออกไปแล้วก็ในเรื่องของ ผู้นำในพื้นที่ที่ให้ข้อมูลเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามกันในในเบื้องต้นขั้นแรกนะครับ เพื่อที่จะในถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยจะได้มีการในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของการเข้าไปดูแลได้ได้อย่างทั่วถึงนะครับ ไม่จะไม่ให้สถานการณ์ลดความรุนแรงของสถานการณ์ลงนะครับ ส่วนในเรื่องถ้าเกิดสถานการณ์ขึ้นมาเนี่ยในพื้นที่เนี่ยถ้าในเรื่องของโครงสร้างการจัดการเนี่ยท่านผู้ว่าให้ใช้โครงสร้างตั้งแต่ศูนย์บริการของท้องถิ่นเองเนี่ยที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนเรื่องการดำรงชีพเนี่ยกินอยู่หลับนอนเนี่ยประเด็นเบื้องต้น ถ้าในเรื่องของพื้นที่ดำเนินการแล้วก็เนี่ยยังมีท่านนายอำเภอเนี่ยท่านผู้ว่าให้ทุกอำเภอเนี่ยตั้งเป็นศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ควบคู่ไปกับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดที่ตั้งอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับถ้าในเรื่องของการติดต่อเนี่ยก็โทรศัพท์มาที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ถ้าในพื้นที่ไม่สามารถติดต่อได้แล้วเนี่ยโทรมาที่จังหวัดนะครับ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ห้า แปด สี่ เจ็ด นะครับ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ห้า แปด สี่ เจ็ด เนี่ยก็ที่สำนักงานผมเนี่ยก็จะมีเจ้าที่อยู่กันให้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
แต่ในเรื่องของการประสานงานต่างๆเนี่ยคนที่อยู่ใกล้ท่านมากที่สุดเนี่ยก็คือท้องถิ่นท้องที่ที่ทางท่านผู้ว่าได้วางโครงสร้างไว้ แล้วก็ท่านนายอำเภอที่ให้เป็นศูนย์จัดการในพื้นที่ที่คอยจัดการคอยดูแลพี่น้องประชาชนในส่วนนั้นครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็นี่คือสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะมาตรการต่างๆเตรียมพร้อมรับมือกันไว้แล้วแต่เราก็คาดหวังว่าขอไม่ให้มันเติมมาให้มันเยอะ
ใช่
อืม
ไปกว่านี้แล้วนะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะท่านหัวหน้านะคะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านสงบสโตนที่มาร่วมให้ข้อมูลขอบพระคุณค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้กันต่อค่ะ